สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา เล่านิทานเรื่องกุริกับกุระค่ะ เราเก็บลูก โอ้ เต็มตะกร้าแล้ว เอาไปต้มน้ำตาลกินนะกันนะ เราเก็บลูกเกาเหลา
เกาลัด
เกาลัดเต็มตะกร้าแล้วเอาไป <coughs> เคี่ยว กิน กันนะ โอ้ นั่นอะไร อยู่ กลางถนน ไข่ใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้โห ทำไมไข่ใบใหญ่ ทำไมไข่ใบ นี้ใหญ่จัง ทอดไข่ดาวได้ กลมโตเท่าดวงจันทร์แน่ กุริ บอกกุระ ทอดไข่เจียว ได้นุ่มและ
หนา
หนา ยิ่งกว่าที่นอน ของเราอีกนะ กุระบอกกุริ <coughs> ทำขนม ทำขนมไข่ดีกว่า เราจะทำเราจะได้ขนมอัน ใหญ่ กิน ตั้งแต่เช้าถึงเย็น ก็ยังไม่หมดเลยนะล่ะ กุริบอกกุระ ใช่ทำขนมไข่ดีกว่า กุระเห็นด้วย แต่จะเอาไข่กลับ ไปนะอย่างไรละดี ไข่ ใบใหญ่นี้ ใหญ่ ไข่ใบนี้ใหญ่ จึง ใส่ตะกร้าไม่ได้ กุริบอกกุระ แบกกลับบ้าน ดีไหม กุระถามกุริ เลือก กลิ้งอย่างนี้ เดี๋ยวก็ ตกลงมาแตก กลิ้งไปดีไหม เลือกบาง เปลือกบาง อย่าง เปลือกบางอย่างนี้ เดี๋ยว ก็ ชิ ชน หินแตก <coughs> กุริ <coughs> กับกุระพากันนั่งคิด หนักอยู่สักพักหนึ่ง ทันใดนั้นกุริ ก็กระโดดตบมือดีใจ เรากลับบ้านไปเอา กระทะมาทำขนมไข่ที่นี่ดีกว่า จริงด้วย กุระ กระโดดก็กระโดดตบมือดีใจ กุริ กับกุระรีบกลับบ้าน เตรียม เครื่องมือทำ ขนมไข่ มีกระทะใบใหญ่ แป้งสาลี เนย นมน้ำตาล กับ กระมังใบใหญ่ ที่ตีไข่ไม้ขีดไฟ ผ้ากันเปื้อนสองผืน และ เป้สองใบ กระทะใบใหญ่เกินไป ใส่กระเป๋าไม่ได้ ใส่ไม่ได้ ก็ลากไปดีกว่า กุริ <coughs> บอกกุระ ใส่ไม่ได้ ก็ลากไปดีกว่า กุระบอกกุริ เมื่อมาถึง เมื่อมา ถึง กุริกับกุระ ผูกผ้ากันเปื้อนทันที เอาล่ะ ตอกไข่เลยนะ กุริใช้กำปั้น ตอกไข่ อ้อยเจ็บทำทำไมเปลือกไข่แข็งจัง กุริกระโดด
ไหนลูก หยง
กระโดดหยง
หยง
โดดหยง
ค่ะ
น้ำตาล น้ำตา ไหนพวกเราลองเอาก้อนหิน หินทุบดีกว่า กุระบอกกุลิกะกุระเอาก้อนหินทุบเปลือกไข่จนแตก กุระรีบเทไข่ใส่กะละมังเติมน้ำตาล แล้วใช้ที่ตีไข่คนให้เข้ากัน ใส่นมกับแป้งสาลีเข้าไปด้วย ส่วนกุระก็เก็บก้อนหินมาทำเตรียมเตาทำเตาและมาหาพืชฟืนมาเตรียมไว้ แล้วเอาเนยทากระทะเทไข่ในกะละมังลงไป เปิดฝากระทะยกไปตั้งเตา สองเราหนูนาชื่อว่ากุริกับกุระ สองเราหนูนาชอบทำอาหารนะ สองเราหนูนาชอบกินด้วยกันจ้ะก๊อบแก๊บกุ๊บกิ๊บกุริกุระทั้งสองร้องเพลงรอขนมไข่สุก ทำขนม ทำขนมไข่ ใช่ไหม หอมไปไกลเลยล่ะ สัตว์ทั้งหลายในป่าพากันมารอ มารอบล้อม กระทะ ทำจมูกฟุดฟิต หอมจังนะ ตั้งหอม ชี ขนมไข่ฝีมือ กุริ กับกุระ เราดีใจด้วยนะ กุริกุระ เราจะแจกให้จ้ะ รอเดี๋ยวนะ สุกแล้วจ้า เปิดฝากระทะ โอ้โห ขนมไข่สีเหลืองน่ากิน ฟองฟูฟู เต็มกระทะ น่ากินจังเลย สัตว์ สัตว์ทั้งหลาย ทำตาโต เหมือนเห็นขนมไข่ในกระทะ ทุกจวด อร่อยที่สุดเลย เลือก เลือกแต่กระทะ เหลือแต่กระทะเปล่าใบใหญ่กับ กับเปลือกไข่ใบ ใหญ่ ลองทายสิว่า กุริกุระ เอาเปลือกไข่ไปทำอะไร ก็เขาทำรถนั่นเองค่ะ
เก่งมาก จบยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลย ตบมือให้ตัวเองด้วย อืม
สวัสดีค่ะ